สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาอยู่กันที่ช่อง Nobel Home Series ค่ะ เย้ วันนี้นะคะ หนูก็จะสอนวิธีทำให้ตัวละครผู้หญิงนะคะ แข็งแรงขึ้นนะคะ จะไปสู้กับพวกอะไรนะคะ ก็สู้ได้หมดเลยค่ะ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะเดินทางไปโรงเรียนก่อนเนาะ ใครขี้เกียจขับรถก็ teleport ไปก็ได้นะคะ แต่ว่าหนูอยากขับรถเออ ไปเลยจ้า หนูอยากขับรถเพราะหนูอยากฝ่าไฟแดง <laughs> ถ้าเป็นในชีวิตจริงนะคะ ห้ามทำนะคะ เพราะอาจเกิดอันตรายได้ อ่ะ ถึงโรงเรียนละ โอ้โอ เออ มันขับยากจัง เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนบินหรือ อ่า เดินไปก็ได้นะคะ แต่ของหนูจะบินนะ เพราะว่าเดินมัน เสียเวลานะคะ ไปที่ยิมตรงนี้นะคะ นี่ และทีนี้นะคะ ก็ให้ตัวละครเรานะคะ ยืนรออยู่ตรงแผ่นตรงนี้นะคะ หรือไม่ก็ยืนรอตรงนี้ก็ได้ อ่ะ จะยืนรอตรงนี้ ต่อไปนะคะ ให้กดเมนูนะคะ วงกลมสีม่วงนะคะ ที่หนูวงไว้ กดเข้าไปนะคะ ให้กดเป็น Hero Girl นะคะ วงกลมสีชมพูนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องก็กำลังเดินไปที่สวนอยู่นะคะ ให้น้อง teleport ไปโรงเรียนเลยค่ะ หรือว่าก็คือตรง school gate นะคะ วงกลมสีฟ้านะคะ ชึบ แล้วก็จะไปอยู่หน้าโรงเรียนนะคะ ให้เราบินไปหาตัวเราที่ยิมเลยค่ะ นี่ ตัวเราก็จะอยู่ตรง อ่า ยิมตรงนี้นะคะ ให้เราเดินเข้าไปหาเลย แต่ว่าอย่าให้มัน อ่า เกินเนาะ เพราะว่าน้องจะเดิน น้องจะเดินหนี ให้เราไปกดชมเขานะคะ กดแถววงกลมสีเหลืองนะคะ แล้วก็กดอะไรก็ได้ที่เป็นสองอันข้างบนนะคะ ชึบ แล้วก็กดเวทนะคะ วงกลมสีแดง เสร็จแล้วนะคะ ให้เปลี่ยนกลับเป็นน้องอีกครั้งนะคะ แล้วก็กดตรงรูปมือนะคะ ที่กำลังชกอยู่ เป็นวงกลมสีม่วงนะคะ กดสองครั้งค่ะ ก็จะกลายเป็นฮิลนะคะ แล้วก็ให้ตัวผู้หญิงนะคะ ไปสควอตนะคะ นี่เขาเดินเข้าวงกลมสีเหลืองนะคะ แล้วก็อันนี้เลย เดินเข้าออกเข้าออกนะคะ ทุกต้องทุกคนต้องคอยระวังตัวหลอกเลือดนะคะ เพราะเห็นไหม เลือดเราจะลดนะคะ นั่นเป็นสาเหตุที่เราเอาน้องผู้หญิงตัวเล็กๆมา นี่ ทำไปเรื่อยๆ จนถึงมันขีดนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนกลับเป็นน้องนะคะ แล้วก็กด Attack วงกลมสีแดงเลย ชึบ เลือดเราก็จะเพิ่มนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็แป๊บนึงนะคะ เราขอดู status ก่อน โอเค ต่อไปนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นผู้หญิงเหมือนเดิม แล้วก็ยกดัมเบลค่ะ นี่ยกครั้งหนึ่ง นี่เหมือนกันนะคะ เลือดเราจะลด ให้ตัวผู้หญิงของเรานะคะ ยกเห็นไหม ยกเสร็จแล้วมันก็จะเลือดลดนะคะ แล้วก็บอกว่าฉันเหนื่อย ไปเลยไปเลย ทำเรื่อยๆเลย ทำต่อกันต่อเนื่องกันเลยนะคะ ถึงขีดนี้แล้วนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นน้องผู้หญิงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปฮิวตัวเรานะคะ ดู status สิอ่าตอนนี้ arm strength แล้วก็จะเป็นเก้าแล้วก็ก็คือ arm strength นะคะก็คือพลังแขนเป็นเก้านะคะ แล้วก็พลังขาเป็นแปดต่อไปนะคะ ให้เรา teleport ไปที่ pool ค่ะวงกลมสีฟ้า ชึบ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ กด action วงกลมสีเขียว แล้วก็กระโดดลงไปในสระเลยค่ะ ต่อแล้วเราก็จะได้พลังขานะคะห้านี่ ขึ้นมาแล้วก็กดเปลี่ยนชุดเหมือนเดิมนะคะหรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้เดี๋ยวจะเปลี่ยน นี่ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา teleport ไปที่บ้านผู้ชายค่ะ กดตรงวงกลมสีฟ้านะคะชึบ แล้วก็เดินผ่านเขาไปเลยเข้าบ้านเขานะคะ ที่ห้องเขานะคะ จะมีดัมเบลอยู่ให้เราไปยกนะคะ นี่โอ้นี่ยกไปเลย ยกให้มันสุดนะคะ แต่ว่าให้เราเอาน้องผู้หญิงมาเหมือนเดิมนะ น้องผู้หญิงก็จะเข้าไปในบ้านเรา นี่ แล้วก็มาฮิวเราเหมือนเดิมนะคะ โอ้ระวังกดนอนนะทุกคน นี่เขาเหนื่อยแล้วทำต่อเรื่อยๆจ้า อย่าเหนื่อย เขาเหนื่อยทำต่อไปเรื่อยๆ จึ๊บๆ อีกครั้งเดียว อีกครั้งเดียว ชีเปลี่ยนเป็นน้องผู้หญิงแล้วก็ฮิว step เดิมเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ให้เราเป็นเปลี่ยนเป็นเวลานะคะ ที่มันจะให้เราไปวิ่งมาราธอนนะคะ ให้เรากดไปที่ schoolyard นะคะ วงกลมสีแดงนะ แล้วก็เปลี่ยนชุดนะคะ กด action วงกลมสีเขียว แล้วก็วิ่งเลยค่ะ วิ่งตามเส้นนะคะ ที่เขากำหนดไว้ให้ แล้วเราก็จะได้ leg strength นะคะ หรือว่าพลังขานะ ชึบ เท่านี้นะคะ เราก็จะแข็งแรงขึ้นแล้ว ดูสิ และถ้าอยากแข็งแรงขึ้นอีกนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปอันนี้นะคะ ก็คือวิธีไม่ได้แข็งแรงขึ้นหรอกค่ะ แค่เราอันนี้เฉยๆ อ่ะ เขาวิ่งไปไหนอะ คืออู้อะไรเนี่ย เขาวิ่งวน มา สู้ เราแข็งแรง เราแข็งแรง เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปตั้งหลักก่อนนะ ตั้งหลักก่อน เลือดเราจะเหลือนิดเดียวนะคะ หลังจากสู้ ให้เรา teleport ไปที่บ้านผู้หญิงนะคะ เอาน้องเราไปด้วย อ่ะ น้องสุดสำคัญ แล้วก็ฮิวเหมือนเดิมนะคะ นี่ โอ้ยังฮิวไม่หมดเลย รู้จักหลอดเลือดของเราก็ได้นะคะ โอเค ฮิวหมดแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อาจจะอยู่ทำอะไรอีกแล้วเนี่ย